ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ถ้า สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบสาม เอ็กซ์ บวก สี่ เป็นตัวประกอบของ สาม เอ็กซ์ กำลังสาม บวก เอ เอ็กซ์ กำลังสอง บวก บี เอ็กซ์ ลบ แปด นะฮะ จงหาค่าของ a บวก b เรารู้ว่าพหุนามดีกรีสองตัวเนี้ยเป็นตัวประกอบของพหุนามดีกรีสามตัวนี้เนาะ หรือก็คือถ้าพหุนามตัวนี้ไปหารตัวนี้เราจะได้เศษศูนย์ เราจะได้เป็นเศษศูนย์เนาะ เราก็ตั้งหารเลยเนาะ ก็คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวก เอ เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ x บวก บี เอ็กซ์ ลบ แปด หารด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบสาม เอ็กซ์ บวก สี่ ที่เราก็ตั้งหารยาวไปเรื่อยๆเลยเนาะ เพราะยังไงตรงสุดท้ายก็ได้เป็นเศษศูนย์อยู่ดี แล้วก็คูณ x ไปก่อนจะได้เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ สิบสาม เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็บวกกับ สี่ เอ็กซ์ เรามาลบกัน เหลือเท่าไหร่ ด้านหน้าเป็น a บวกกับ สิบสาม ของ x กำลังสองเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นบวกกับ b ลบ สี่ x เนาะ แล้วเราก็จะดึงลบแปดมา ลบแปดนะฮะ ทีนี้ เราจะดึงตัวไหนมาคูณดี เพื่อทำให้เหลือลบกันแล้วเป็นศูนย์เนาะ เราก็ดูที่ตัวสุดท้ายเนาะ ตรงนี้คือบวกสี่ ตรงนี้คือลบแปด ต้องทำให้ตัวท้ายเท่ากัน หรือก็คือบวกสี่ก็ต้องคูณกับลบสองถึงจะได้ลบแปดเนาะ แล้วก็เอาเพื่อนๆไปคูณด้วยเลย ก็จะกลายเป็นลบหก x กำลังสอง ตรงนี้จะเป็นบวกด้วย ยี่สิบหก x เนาะ อ่าปึ๊บ เช็คก่อนนะฮะ ได้ละ ทีนี้ก็คือถ้าลบแปดลบกับลบแปดจะได้ศูนย์ ศูนย์เนาะ ในกรณีเดียวกันก็จะเป็น a บวกกับ สิบสาม ลบด้วยลบหกเนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์อ่า เราตั้งสมการได้แล้ว แล้วก็ย้ายข้างหา a เลยเนาะ ก็จะกลายเป็น a บวกกับเท่าไหร่ a บวกกับ สิบเก้า เท่ากับศูนย์เนาะ ก็ได้เป็น a เท่ากับลบสิบเก้า เราได้ค่า a มาแล้ว ทีนี้ค่า b ก็คือ b ลบสี่ ลบกับยี่สิบหก มีค่าเท่ากับศูนย์ ก็จะได้เป็น b เท่ากับสามสิบเนาะ อ่าเราได้ค่า a ค่า b แล้ว โจทย์อยากรู้ว่า a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ a คือลบสิบเก้า b คือสามสิบ เอามารวมกันจะได้เท่ากับสิบเอ็ด อ่ะตอบข้อกอไก่ครับผม